สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับ กับเกม blackclover M กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงวิธีการหา stamina ครับหรือการหา Energy ว่าเราหาจากช่องทางไหนกันบ้างครับ ให้ได้เยอะๆแล้วลงดันได้บ่อยๆนะครับ แต่ก่อนอื่นหากท่านผู้ชมกำลังหาร้านเติมเงิน ผมแนะนำร้านจอห์นชาวไร่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับ มีเกมให้ท่านผู้ชมเลือกเติมมากมาย สามารถกดลิงก์ใต้ description และไปเติมกันได้เลยนะครับ ฝากบอกมาจากช่อง OverLose ถือว่าเป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราสามารถหา Energy นะครับหรือรองเท้าที่ท่านผู้ชมเรียกกันนะครับ หาได้จากตรงไหนบ้าง ช่องทางแรกเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับให้คุณเข้าไปที่ร้านค้าครับ จะมีร้านค้าทั่วไป ให้คุณนะครับซื้อตรงนี้ได้เลยโดยใช้นะครับหกสิบ เพชร แล้วก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับตอนแรกอาจจะประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ เพชร คุณสามารถซื้อได้ ห้า ครั้งนะครับต่อวัน ตรงนี้ก็เป็นสิ่งแรกเลยครับที่แนะนำให้ซื้อ และอย่างที่สองครับจะอยู่ในร้านค้าชิ้นส่วนจอมเวทครับตรงนี้เลย และกดคำว่าการเติบโตครับกดตรงนี้ คุณจะเจอรองเท้านะครับอีก สอง คู่ ซึ่งใช้เศษในการแลกเป็นเศษตัวละครระดับ R ครับ คุณสามารถแลกได้ สี่ ครั้งต่อวัน ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้แลกในช่วงแรก ๆ ก็พอนะครับ เพราะว่าตัวละครระดับ R อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งแลก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการพลังงานจริง ๆ ตรงนี้อย่าเพิ่งแลกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะแลกจริงๆเหมาะกับสายเติมมากกว่า เพราะว่าสายฟรีนะครับแลกตรงนี้ไปเศษตัวนี้ไม่พอใช้ในอนาคตอาจจะต้องใช้ตัวละครระดับ เอส อาร์ ทำให้คุณไม่สามารถเลื่อนขั้นได้ อันนี้ก็เป็นว่าระหว่างสายเติมแล้วกัน ถ้าสายเติมก็ควรจะแลกครับ แต่ถ้าเกิดว่าสายฟรีนะครับก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับตรงนี้เอาไว้ว่าต้องการจริงๆนะครับ ย้ำว่าต้องการจริงๆเท่านั้นครับ อันนี้ก็ สอง ช่องทางแล้วเนอะในการหา เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งช่องทางกันครับว่าหาได้จากไหนบ้าง อีกหนึ่งช่องทางครับเราสามารถหาได้จากในหน่วยกิลครับ ซึ่งในหน่วยกิลนะครับเราสามารถกดมาที่ร้านค้ากิลเราสามารถซื้อรองเท้านะครับได้ สาม ครั้งต่ออาทิตย์ ซึ่งแต่ละครั้งในการซื้อครับเราจะได้ หนึ่งร้อย พลังงานเลย อันนี้ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ และการหาแต้มพวกนี้ครับ เพียงแค่คุณบริจาคกิลเท่านั้นครับ คุณก็จะได้แต้มแล้ว หรือว่าทำ quest กิลก็ได้นะครับ คุณก็จะได้แต้มในการซื้อของในร้านค้ากิลเช่นกัน อ่า อันนี้ก็จะประมาณ สาม ช่องทางแล้วนะครับ ที่เราสามารถหา Energy ได้ หรือหาพลังงานได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องทางอีกหนึ่งช่องทางครับ ว่าเราสามารถหาได้จากตรงไหน คือตรงรับรายได้ตรงนี้ครับ เวลาเราเล่นไปใช่ไหมครับ ตรงนี้เขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆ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  loop ไปใช่ไหมครับ และพอเรากดรับใช่ไหมครับ เราจะได้รองเท้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการหารองเท้านะครับ ก็ถือว่าช่วยได้นะครับ เราก็สามารถเล่นได้อีกสักระยะหนึ่งเลยในการได้รองเท้าตรงนี้ และเดี๋ยวเราไปดูช่องทางสุดท้ายกันดีกว่าครับ ช่องทางสุดท้ายที่ผมหารองเท้านะครับ ก็อันนี้ก็จะมูนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใช้ดวง เนื่องจากว่าเราจำเป็นต้องตกปลานะครับ ให้เรากดตกปลาไปได้เลย เราจะมีโอกาส drop รองเท้านะครับ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ้าว เยอะว่าวเลยนะครับ กลัวแต่พูด ถ้าเกิดว่าเรากดติดใช่ไหมครับ เราจะมีโอกาสได้รองเท้าด้วยนะครับ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งครับสำหรับการหา Energy เท่านี้ครับเราก็ครบกันแล้วนะครับ วิธีการหา Energy ว่าเราหาได้จากช่องทางไหนบ้าง และอาจจะมีหลายคนสงสัยว่าแล้วผมได้ Energy เยอะๆ ผมจะทำอะไรดีในช่วงแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงแรกถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับการใช้ Energy แนะนำให้เล่นในการท้าทายครับ การท้าทายจะมี สาม อย่างที่ผมแนะนำให้ลง อย่างแรกเลยครับคือเรื่องสายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ตัวนี้นะครับจะได้พวกความสัมพันธ์ของตัวละคร เอาไว้ขึ้น ยู อาร์ ขึ้น แอล อาร์ นะครับ อย่างที่สองนะครับ เราจำเป็นต้องหา อี พี ในการอัพตัวละครครับ เพื่อให้ตัวละครของเราขึ้นระดับ ยู อาร์ และ แอล อาร์ ได้ครับ และเมื่อคุณทำตัวละคร ยู อาร์ และ แอล อาร์ ได้ใช่ไหมครับ คุณจำเป็นต้องหา dungeon อุปกรณ์ครับ dungeon อุปกรณ์ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวละครระดับ ยู อาร์ แอล อาร์ แล้วใช่ไหมครับ ให้คุณมาฟาร์มตัวนี้หนักๆเลย เพราะว่าจะทำให้พลังของคุณนะครับขึ้นได้เยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้คุณเล่นได้ง่ายด้วยครับ เพราะว่ามีทั้งเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน ทำให้ตัวละครคุณอึดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สาม อย่างนะครับที่ผมแนะนำให้ใช้ Energy นะครับ เป็นอันดับแรกๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเริ่มต้นเกมก็แนะนำให้ฟาร์ม สอง อย่างนี้ไปก่อนครับ คือ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็สายสัมพันธ์ พอฟาร์ม สอง อันนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็เริ่มมาฟาร์มอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับว่าการใช้ Energy ใช้ตรงไหนดี เท่านี้ครับเราก็แนะนำครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แบบรวบลัดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าการหา Energy หาได้จากไหนและสามารถเอา Energy ไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย